โอ้ดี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  ทำนี้เนาะ
บอกอันนี้
ถึงแล้วนี่ ถึงแล้วครับ
พ่อกับ
โอ้ตั้งถึงแล้ว
เอาทางนี้
อยู่ทางหน้ากับทางหลังคนละทาง เอาแกออกอยู่นี่ บ่ได้ใส่โดนอ๋อนี่ประตูอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวก็ต้องหาอันนี้มามัดไว้ที่แค่จะหน่อยจังเลย นอนเฝ้าเดี๋ยวค่อยมามัดไว้นี่สิ มัดลงเชือกนี้เชือกนี้รถนี้ ผ้าห่มมอน โอ้พอดีเลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้น้อยโคกกลางกับสาวอุ๊ก็จะมานอนนาครับพี่น้องครับกางเต็นท์นะครับพี่น้องนอนนา ก็เฝ้าของครับพี่น้องก็สิประมาณนี้ครับก็เพิ่งจะออกมาจะมืดจังน้อยครับพี่น้องมื้อนี้พอดีติดไอ้ สร้างเพิ่นมาเฮ็ดซัมเมอร์ให้นะครับผมก็เปิดน้ำร้องไว้ตอนนี้ก็ยังทันได้ปิดอยู่ครับพี่น้องเปิดน้ำไว้นะครับก็ ประมาณ4 ชั่วโมงนะครับยังทันได้ปิดนะครับ น้ำก็บ่ถือว่าแห้งครับแต่ก็พอใช้ได้ก็ คือว่าก็สั่งของมาหลายครับพี่น้องก็จะมีพวกเหล็กพวกหินปูนทรายแหละครับ หลายอย่างก็จะเฮ็ดเป็นครัวน้อยๆนะครับจะนอนก่อนจะเฮ็ดบ้านครับพี่น้อง เพราะว่าน้ำก็ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะพากันมานอนเฝ้าของครับพี่น้องมื้อนี้ ก็จะมืดจังหน่อยครับเพราะว่าแล้วๆผมก็ไปขยับสายไฟเพิ่นนะครับมื้ออื่นเพิ่นก็จะมาไถนานะครับสำหรับไอ้ สายไฟที่ผมต่อมาก็จะไปติดอยู่ให้นาเพิ่นครับพี่น้องครับ ก็พาสาวอุนะครับมานอนนาครับมื้อนี้บรรยากาศ เคยนอนได้เทื่อบ่นอนนา
บัวจ้ะ
<laughs> เทื่อแรกอีกแล้วครับ
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตสาวอุครับพี่น้องในนอนนาครับ <laughs> บ่เคยนอนนาจักเทื่อแต่ก็ดีแน่จักหน่อยครับซึ่งมื้อนี้สมัยนี้จะมีเต็นท์ครับพี่น้องกางเต็นท์ครับ โอ้กางเต็นท์กับกันยุงกันหยังได้สบายครับบ่คือแต่ก่อนนะครับ ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนผมก็จะเคยนอนนะครับอยู่นาอยู่ทงนี้นะครับก็นอนก็จะใช้เป็น นอนกองเฟืองครับพี่น้องกองเฟืองหรือว่ากองฟางนะครับ ก็จะเฮ็ดเวลาตีเขาตีหยังก็เฮ็ดกองฟางเอาฟางมาเฮ็ดนะครับเอาฟางมาเฮ็ดเป็นคล้ายๆบ้านก็จะเอิ้นซุ่มนะครับแถวบ้านผมจะเอิ้นซุ่มนอนนานะครับก็จะเฮ็ดนอนกันนะครับช่วงเป็นนี้นะครับหน้าหนาว ก็หลังช่วงเกี่ยวข้าวฮอดประมาณเดือนมกราเนี่ยครับ แต่ว่าอันนี้มันก็เดือนกุมภาเนาะครับ <laughs> ก็จะก่อนจะเฮ็ดบ้านก็พอดีได้นอนเฝ้าของเฝ้าหยังนะครับพี่น้องบ่เฝ้าก็บ่ได้ครับก็ ปลอดภัยไว้ก่อนครับพี่น้องครับก็สั่งของมาก็20,000กว่าบาทครับ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นปูนก็มีวงกบหน้าต่างมีหลายอย่างนะครับ อิฐหินปูนทรายก็บ่เป็นหยังนะครับก็จะเป็นพวกปั๊มพวก ไอ้เหล็กนี่แหละครับก็จะเป็นราคาจักหน่อยถ้าเกิดว่าบ่มีคนเฝ้านะครับเพิ่นก็จะเข้ามาได้ครับเป็นถนนรถเข้ามาแล่นเอาได้นะครับก็ ปลอดภัยไว้ก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยวก็ไป พาพี่ๆน้องๆไปชมบรรยากาศตอนคืนจักหน่อยครับพี่น้อง อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับกางมุ้งเตรียมที่นอนเรียบร้อยก็แล้วๆนี่ผมก็จะ ว่าจะติดไฟอีกจักดวงอยู่ครับพี่น้องจะมืดจักหน่อยตอนนี้ใส่ไฟรถนะครับเปิดก็จะเปิดเบิดคืนบ่ได้ครับไฟรถ ก็จะมืดจักหน่อยผมก็เตรียมมาอยู่ครับเดี๋ยวผมจะต่อสายไฟนะครับ เพื่อที่ว่าจะให้มีแสงสว่างจักหน่อยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับพี่น้องครับเดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับพี่น้องครับ ครับบรรยากาศเห็นมั้ยเนาะครับนี่ ครับ ก็จะอยู่โน้นนี่แหละครับพี่น้อง ที่ที่จะปลุกที่นะครับก็หลายอย่างครับที่สั่งไว้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะมีแสงสว่างอยู่ครับผมติดไว้อยู่ตรงปั๊มนะครับ ก็จะหาเสาไม้อยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ก็มีหลอดไฟหลอดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องของซัมเมอร์ครับพี่น้องครับ กล้องซัมเมอร์ท่อนี่ก็ ต่อเรียบร้อยครับกับสร้างเพิ่นนะครับพาต่อเรียบร้อย นี่ครับ ตอนนี้ก็ดูดน้ำอยู่ครับพี่น้องฟังเสียงครับได้ยินเสียงมาเนาะครับนี่ครับ น้ำจะอยู่ แต่ว่าน้ำบ่ค่อยเต็มปันท่อปันใดนะครับพี่น้องก็จะมีเสียงจักหน่อยสร้างเพิ่นว่า แต่ก็พอใส่นะครับบ่ถึงกับว่าน้ำจะแห้งนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าพอใส่ครับตัวนี้ก็จะเป็น หินทรายแล้วครับที่สั่งมาจะเฮ็ดเป็นครัวนะครับนอนนะครับพี่น้อง ฟังพุ่นก็จะเป็นเหล็กแล้วครับพุ่น บ่นอนเฝ้าก็บ่ได้ครับ ของที่สั่งมานี่กับ20,000กว่าบาทนะครับพี่น้อง แต่เกิดว่าเสียไปนี่ก็งานเขาแล้วครับไว้ใจผู้ใดบ่ได้ครับ นี่ครับสั่งมา ไว้นะครับเหล็ก ปูนนะครับพี่น้องครับนี่ครับเหล็กปูนนะครับ ก็จะนอนเฝ้าอยู่นี่แล้วครับพี่น้องครับ ก็จะมืดจังหน่อยเดี๋ยวผมแล้วๆผมก็จะต่อไฟจังหน่อย ไอ้สาวยังพาพี่พน้องไปชมบรรยากาศตอนคืน นี่ครับพี่น้องไปกระจกต่ำนี่ละเอาเขา ลบๆไปจังหน่อยนะ ลบๆไปก่อน ไปย่างนี่ครับพี่น้อง กล้อง ซัมเมอร์นี่ก็ยังหันได้หาแนวมาปิดด้วยครับพี่น้องเอาถุงยางคลุมไว้ซะก่อนครับ ย่างก็ต้องระวังจักหน่อยยามคืนเพราะว่าทีนี่ผมหดน้ำไว้ครับพี่น้องจะเปียกจักหน่อย นี่ครับของอยู่ทางโน้นนะครับ ถิ่มไว้ของก็หลายแล้วครับ ย่างมังดินแก่นๆเด้อเสาเอ้ย <laughs> ตกขี้ตมนี่ ย่างบ่ระวังตกขี้ตมนี่ ครับสั่งมาหลายครับพี่น้องครับ บรรยากาศธรรมชาติครับพี่น้องมื้อนี้นอนนาครับ บรรยากาศนอนนา ครับอิฐ เสาครับพี่น้องก็จะเฮ็ดมุมนี้ครับจะเฮ็ดตรงมุมนี้แหละครับเป็น ห้องน้ำนะครับเป็นห้องน้ำ แล้วก็ห้องครัว
เพราะมันต้นมาแตกอยู่นี่
แม่เสา
ใช่ไหม
โอ้เพิ่นว่าเสาบิน มันก็บินแนวธรรมดาละ
อืม อืม
เพิ่นยกเพิ่นขนใหญ่มาเนาะ แต่ว่าเหล็กนี่เคยไปเบิ่งอยู่เด้อครับพี่น้องนี่เหล็กใหญ่อยู่ครับนี่ แต่ว่าข้างในเส้นบ่ใหญ่เด้อครับเพิ่นจะฝากมานะครับ นี่ครับฝากมาประมาณนี้นะครับผมไปเบิ่งอยู่ร้านเพิ่นนะครับนอกจากเขาจะสั่งพิเศษนะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับจะใหญ่ ป่องอ้อยเลยนะครับ แต่ก็ถือว่าใส่ได้นะครับเพิ่นก็จะเฮ็ดประมาณนี้นะครับถือว่าแบบพอใส่นะครับ สายไฟก็จะม้วนอยู่หั่นแหล้วครับตอนนี้เพราะว่าผมดึงออกนะครับ ที่แรกผมจะเอามานี่ครับให้น้าเนี่ยครับพี่น้องพอดีเพิ่นจะมาไถนานี่ครับมื้ออื่นนี่ ผมก็เลยดึงเข้ามาข้างหัวนะครับก็เลยมืดเลยครับมืดเนี่ย นะครับ
อืม
เรียบร้อยครับพี่น้องทางนี้ก็เป็นตู้ไฟแล้วครับ
ไปคิดต้ม
โอ้ยังมาระวังบ่ได้เลยครับพี่น้องครับ
ผมก็
ตก
ข้างไกลไปข้างโต
ตรงย่างกับทางเก่าครับเพราะว่าผมหดน้ำไว้นะครับพี่น้อง แสงเป็นไงเนาะครับเห็นบ่เนาะแสง ส่องแบตไปน้ำก็อาจจะสะท้อนจักหน่อยอยู่ครับพี่น้อง พาชมบรรยากาศตอนกลางคืนครับ
ไป
ได้ยินบ่ครับเสียงน้ำพี่น้องผมเปิดซัมเมอร์ไว้นะครับ
น้ำ ไหลแห้ง
เห็นบ่เนาะบ่เห็นดอกมันมืดพุ่นครับ
เห็นน้อยเดียว นี่แหละ
บุญครับอยู่ซื่อบุญครับเห็นบ่ครับเดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งครับพี่น้องครับ เดี๋ยว
มันไหลไปต่อเนื่อง
ไหลตลอดจนไหลบ่สะดวกนะครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่เนาะครับซูมเข้ามา นี่ครับ
มันเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวค่อยค่ะ
แม่นเดี๋ยวเพิ่นก็จะเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวค่อยแหละครับพี่น้องเพราะว่าน้ำเพิ่นแบบว่า บ่ค่อยพอใส่ปานใดครับพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวแห้งนะครับน้ำ แต่ผมก็จะเปิดไว้นี่แล้วครับประมาณอีกสัก3 ชั่วโมงนะครับก่อนนอนหมดแล้วผมค่อยจะปิดนะครับ นี่ก็เปิดมาแล้ว4 ชั่วโมงนะครับตอนนี้นะครับ กับบ่เบิดครับก็จะไหลอยู่ประมาณนี้แหละครับ4 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวแห้งเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวแห้งน้ำบ่สม่ำเสมอครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องก็ถือว่าพอใส่ได้นะครับถ้าเกิดว่า เจาะลงไปอีกอาจจะเค็มนะครับเพิ่นว่าสร้างเพิ่นว่านะครับ อาจจะพอน้ำเค็มตอนนี้ก็ถือว่าน้ำบ่เค็มนะครับ ก็จืดพอใส่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็ จะไปต่อไฟอีกหลอดนึงครับพี่น้องอยู่เลาะหมองนอนนะครับหมองนี้หลอดนี้ผมก็จะเอาไว้นี่นะครับหลอดนี้ ครับบรรยากาศตอนกลางคืนครับพี่น้อง เสียงจิ้งหรีดห้องครับ เดี๋ยวผมก็จะไปต่อไฟอีกหลอดนึงนะครับออกมาไว้ตรงนี้ครับ ผมก็เตรียมอุปกรณ์มาอยู่ครับอยู่ในรถนะครับนี่ครับ เตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยครับพี่น้อง ก็น่าจะบ่โดนครับใช้เวลาต่อนะครับ ก่อนนอนครับพี่น้องต่อแล้วพอดี ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับก็บ่มีหยังหลายครับพาพี่ๆน้องมารับชมบรรยากาศนอนนาครับพี่น้องตอนกลางคืน เป็นครั้งแรกครับสาวเคยนอนนานะครับบ่เคยนอนนาจักเทื่อ เป็นครั้งแรกคนว่านะครับ <laughs> เดี๋ยวผมก็จะได้ต่อไฟแล้วครับพี่น้องเหมือนต่อไฟแล้วก็จะนอนนะครับก็จะดึกเนี่ยจักหน่อยครับมื้อนี้ประมาณ3 ทุ่มเกือบ4 ทุ่มแล้วครับ เพราะว่าผมไป
ประสบการณ์ในชีวิต
ค้าไป เดินสายไฟคือว่าไปเอาสายไฟใหญ่ไหมนะครับเพิ่นจะมาไถนามื้ออื่นเช้านะครับ ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับก็ น้อยโคกกลางขอขอบพระคุณนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้น้อยโคกกลางครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆน้องๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมมีความสุขความเจริญครับ ครับ สวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม นี่ครับ บรรยากาศนอนนาครับพี่น้องครั้งแรกของสาวอุ๊ครับ ชั่วคราวพอได้นอนกันครับพี่น้องฝนตกเมื่อคืนในงานเก่าเลยครับ พอดีเลยครับ พอดีมัด งามงามงามบัดถึงมาช่วงนี้ครับ ย้อนไป มาจังหน่อยได้ครับ ย้อนทางนี้ไป นี่ครับพี่น้องบรรยากาศครับ มื้อนี้ก็บ่ต้องย่านฝนครับพี่น้องครับ ไม่ต้องกลัวฝนนะครับ แต่ว่าถ้าตกแห้งอีหลีก็บ่น่าจะป้องกันได้ครับถ้าตกแห้งอีหลีนะครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าตกสำใดสำหนึ่งนี่ก็น่าจะป้องกันได้ครับสำหรับฝนนะครับก็จะเฮ็ดประมาณนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ